ฮู้บ่ล่ะแม่ออกมึงมานี่เสียเลือดจักกิโล
ต้องถามแม่ว่าครับ
ออกมันง่ายบ่ล่ะ
ง่ายจังใดหลวงพ่อสามมือผู้เจ็บท้องมันน่ะมันบ่ได้ม่วนเด้อออกลูกนั่น
มึงบ่ลิตนแม่มึงบอก
กะลิต้นอยู่ครับเฮ็ดจังไดครับมันวัยรุ่นครับ
กะหลวงพ่อบ่แม่นวัยรุ่นนะ บุ้ยมันว่าเฮาคืนซับจักปีเหรอเดี๋ยวนี้อายุ
สิบหกปีครับ
เกิดปีหยัง
ปีจอ
เดือนหยัง
เดือนสี่ครับ
วันหยังล่ะ
วันจันทร์ครับ
เกิดจักโมง
ถามแม่ครับ
มันเกิดจักโมงบอกอันนี้
มันเกิดตอนงัวเข้าคอก
มานี่กูจะเบิ่งลายมือมึงนี่ ปัตตะโถบอกอันนี้เฮียนหนังสือเก่งนี่หว่า
แม่นหลวงพ่อตั้งแต่ปหนึ่งฮอดมสองครึ่งนี่ที่หนึ่งตลอดเลยเด้มันมาเสียคนในตอนมสองอะตีซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ละไปคือหมานี่ มันมาเสียตอนมสองครึ่งหลวงพ่อผู้